ที่นี่ก็คือข้าวเปิ๊บยายเครื่องนะครับ ก็มียักษ์สองตนอยู่หน้าร้านเขียวขาวนะครับ ปี 1978 ตอนนี้ 2022 ก็ 44 ปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นร้านดังนะครับก็ขับรถมา จากในเมืองสุโขทัยนะครับ นี่ก็เป็น ข้าวเกรียบนะครับ นี่โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็น ปลาร้าของขายนะครับโอ้เป็นไงครับเก็บแล้วกินกรอบกรอบโอ้โหฟันหักไปเลยครับโอ้โห นะฮะ อันนี้ก็ข้าวเกรียบนะครับ ขอลองดูหน่อยโอ้เนื้อสัมผัส ในร้านนี้ก็จะติดแอร์นะครับ แต่เป็นแอร์ธรรมชาตินะครับเราก็จะได้กลิ่นฟืนนะครับ ตรงนี้ก็โรงครัวนะครับตรงนั้นที่เขาทำเตาถ่านนะครับขอบคุณครับโอเคนี่โอ้โห เตา ใช้ฟืน ไม้นะครับ
28อยู่ค่ะ
<coughs> นี่กำลังทำมันอยู่นะครับ อ๋อเมื่อกี้เดินเข้ามาไม่ถึงชั้นหน้านะครับ มีขายผ้าด้วยนะครับ นี่นะครับอ๋อมีโซนด้านในนะครับ มีพัดลมแต่เรา นั่งอยู่โซนด้านหน้าร้านนะครับกลัวไม่มีที่นั่งก็เลย <coughs> รีบจองหน้าร้านไว้ก่อน ก็มีทัวร์มาลงด้วยนะครับ ทัวร์ฝรั่ง คือทัวร์ ผลัดกันถ่าย ทัวร์ฝรั่งนั่งรถอีแตกมา จึกจักจึกจัก ใช่ไหม นี่
มีใครสั่งบ้าง
มีพัน มาแล้วโอเค
ขอบคุณจ้า
โอเค รสชาตินะครับ ก็ ไม่ต้องปรุงนะครับเคี้ยวไปแล้ว นุ่มนวลมากนะครับ นุ่มนิ่มนะ
ก๋วยเตี๋ยวแบ มาอีกหลายแบ
ก๋วยเตี๋ยวแบร์หยิบให้หน่อย ตัวนี้เป็นข้าวเปิ๊บนี่มีไข่
ไม่ใช่ก็หอม
เปิ๊บนะครับ เอาไปก่อนเลยนะครับ ให้จัน โอ้อร่อยมากเลยครับ
ยังไม่กินเลย
ไม่ใช่นะ อันนี้คือมีแบร์นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวแบร์
เอาก๋วยเตี๋ยวแบร์นะแล้วก็อันนี้เป็นข้าวเปิ๊บมีอะไรบ้าง
มันมีเส้นแบบนี้
แป้งหนาๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีไข่แล้วก็มีหมูแดง อันนี้มาอีกแล้วนะครับ แบร์ อันนี้เขาก็มีใบตองห่อให้นะครับ แล้วก็มีหมูแดงชิ้นใหญ่ๆครับย่างเตาถ่าน มาอีกแล้วครับนี่ชามใหญ่
ยังเหลือก๋วยเตี๋ยวแบร์แบร์
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวแบร์แบร์
รู้สึกว่าจะกินกันเลยแล้วก็ไม่ปรุงนะครับ ชิมเป็นไงบ้าง รสชาติ เป็นไงบ้าง บอกว่าอ่านจากริมฝีปากบอกว่ากลมกล่อมนะครับ